สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงมื้อนี้ในคลิปสรุปหวยอุ้ยเจ๊แดงลืมคักลืมเนี่ยนอนมื้อวานก็นั่งเล่นนอนเล่นมื้อนี้ก็นั่งเล่นนอนเล่นตัดต่อคลิปโน่นนี่นั่นลืมสรุปหวยท่านผู้ชมเบิ่งเอาบ่เว้ามากเนาะค่ะท่านผู้ชมสั่งซื้อครีมก็ซื้อได้เดี๋ยวนี้มีโปรถึงวันที่ห้าเนาะโปรลดราคาถึงวันที่ห้านะคะไปอย่างไวได้ค่ะเจ๊แดงไหมบ่มีเวลาเนาะค่ะปูสี่หกในในคลิปแรกเลยค่ะปูสี่หกนะคะเก้าเก้าเก้าหกหกเก้าโอ้ยเลขนะมาถึงตรงนี้จักสิจับตัวใดค่ะท่านผู้ชมเนาะนี่ปูสี่หกเจ๊แดงไม่ได้ไปตามอีกเด้อค่ะเด้อขอโทษขออภัยเพิ่นอยากให้ไปตามอีกก็บ่ได้มีเวลาไปตามค่ะเบิ่งรายการท่านอื่นเนาะอันนี้ปูสามแปดไปเอามาครั้งแรกค่ะได้หกแปดเจ็ดแปดหน่วยกับเจ็ดแปดศูนย์สิบกับหกเจ็ดหลักร้อยติดสองค่ะแล้วบางคนก็จับให้ล่างศูนย์แปดตัวเดียวค่ะมือนั่นเนาะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสามนี่มาสามตัวค่ะเนาะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสามมาสามตัวค่ะไปย่างไว้เด้อค่ะเด้อเจ๊แดงฟ้าวสิลงคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งปูสี่ห้านะคะปูสี่ห้ากับตัวเด่นศูนย์เจ็ดศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเด่นที่ศูนย์แปดหนึ่งแปดค่ะแต่ตัวร่องกับเก้าแปดค่ะท่านผู้ชมเนาะนะคะมีเท่านี้เนาะค่ะสำหรับปูสี่หาเนาะค่ะไปย่างไว้ค่ะไปย่างไว้อยู่ค่ำแล้วลืมคักลืมแน่อันนี้พอต้องดีเนาะค่ะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะคนเข้ากลุ่มเจ๊แดงก็ส่งให้แล้วนะคะลืมคือกันเขากลุ่มก็ได้โอ้ยลืมส่งให้ข้าเจ้าเพิ่งจะส่งคำแล้วเนาะวิ่งแปดกับเก้าบนเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่เลขยังบ่ประกบคู่ห้ากับหกไม่มาด้วยกันล่างศูนย์กับหนึ่งไม่มาด้วยกันแล้วก็เลขสามตัวหกแปดห้าอ้าวเจ็ดแปดเจ็ดห้าเก้าเจ็ดแปดหนึ่งแปดสามแปดหกแปดเจ็ดแปดห้าเก้าศูนย์เก้าสามเก้าเจ็ดเก้าห้าเนาะค่ะสำหรับเลขพอต้องดีเนาะแคปหน้าจอไว้ค่ะมันหลายตัวปอเปียกครับเอาเบาๆหน่อยนะลูกนะเบาๆลูกยายขอเวลาสิบนาทีลูกนะคะจะรีบทำให้ เอฟ ซี ค่ะนะคะคุณกัลยาค่ะเพิ่นกันเน้นที่เจ็ดกับแปดค่ะเจ็ดกับแปดแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดสี่แปดเจ็ดศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดสองแปดเจ็ดนะคะเอาเลขกลุ่มเพิ่นกับแปดเจ็ดสี่ห้าหกสาธุขอให้มาหาหก ห้าแปดหกแปดห้าอ้าวข้างล่างก็ศูนย์กับเก้าค่ะศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าสี่เด่นที่เก้าเจ็ดกับศูนย์สี่เจ๊แดงขีดศูนย์แปดนะคะเนาะ ตัวที่ชอบตัวที่ชอบก็มีเก้าเจ็ดศูนย์แปดค่ะท่านผู้ชมนะ ไปที่ของคุณกัลยานะคะเนาะก็มีสี่ตัวค่ะตัวนี้ก็หลักร้อยหลักร้อยแค่นั้นเองตัวนี้ก็ เดี๋ยวจะเบิ่งคลิปใหม่อันนี้คือของปูสี่ศูนย์เจ๊แดงไปเอามาเนาะเพิ่นได้เปลี่ยนตัวเลขเป็นสองเก้าเนาะค่ะตรงนี้นะเป็นเปลี่ยนเป็นสองเก้านะคะ เจ๊แดงก็ไม่ได้ติดตามอีกเลยอันนี้เลขพ่อมงคลเจ๊แดงบังเอิญได้ไปพ่อเพิ่นเนาะเพิ่นเลขเพิ่นเข้าทุกงวดค่ะ แต่ว่าก็มีหลายตัวแน่แคปหน้าจอไว้ค่ะหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดสองห้าสองหกสองแปดสอง หกสอง ศูนย์สามเก้าสามเนาะค่ะเนาะข้างล่างสำหรับข้างล่างตัวเด่นห้าเก้าหกเก้า แปดเก้ากันแปดเก้าหกศูนย์แปดศูนย์เจ็ดศูนย์ก็เจ็ดเก้าเนาะค่ะเนาะ ไปต่อค่ะไปต่อ ฝ้าวลงคลิป เจ๊แดงลืมคักลืมแน่เถาแล้วเถาเลยเอ้า ไปที่ปูหาแปดค่ะวิ่งสามกับศูนย์บนศูนย์หนึ่งสามสี่เนาะค่ะ ปูห้าแปดเนาะ สามศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งสี่สามสี่ สามหนึ่งหกสามหนึ่งเพิ่นย้ำมาให้หกสามหนึ่งตอนโทรมาหาเจ๊แดงเนาะข้างล่างก็ศูนย์หนึ่งหกเจ็ดแปดวิ่งศูนย์กับแปดนะคะศูนย์แปดตัวเดียวหนึ่งแปดเก้าศูนย์หกเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดแปด เลขค่ายกันเบิดทุกเสี้ยนทุกเจ้าแคปหน้าจอไว้แล้วก็พิจารณาเป็นแนวทางเลขซื้อว่ายากดอกค่ะซื้อแล้วมีแต่ตัวเลขซ้ำเก่าซ้ำเก่าซ้ำเก่า ซื้อสาม บินสี่บินกับซ้ำเก้าตัวนั่นแหละ อ่ะปูเจ็ดสองค่ะ ห้าเก้าหนึ่ง แปดหนึ่งตรงกันกับพระธุดงค์เขียนให้มือนั่นเนาะค่ะหาเก้าหนึ่งเนาะพระธุดงค์บอกเจ๊แดง แล้วก็เก้าศูนย์แปดศูนย์สามศูนย์ศูนย์ เก้าถูกบ่อยๆเลยค่ะปูเจ็ดสองก็ได้เลขเข้าบ่อยมากๆเลยเนาะ แล้วก็อาจารย์ดี เลขของไผอีก เซียนยิ่งยงนี่เซียนยิ่งยงไห้บ่คือไผเด้อค่ะพ่อพร อ่ะพ่อพร พ่อพรเพิ่นก็ย้ำมาให้เจ๊แดงอีกดิจังไปเบิ่งนำกันอันนี้คลิปแรกของเพิ่นเนาะค่ะเนาะวิ่งเจ็ดกับแปด นะคะ เจ็ดแปดเก้าสองอยู่ฝั่งซ้ายหนึ่งสามห้าหกอยู่ฝั่งขวาแต่ว่าเพิ่นมานำกันได้ค่ะงวดนี้เพิ่นว่าน่าจะมานำกันได้นะ อ่าไม่ตายตัวนะคะ แปดหนึ่งแปดสามแปดห้าแปดหกเพิ่นให้อยู่ที่แปดเนาะข้างล่างก็ศูนย์สามห้าเก้าฝั่งหนึ่งหนึ่งสองสี่หกมีความแม่นยำค่ะท่านผู้ชมนะมีความแม่นยำมากๆค่ะออกตรงนี้เลยงวดนี้ถ้าบ่พลาดก็คือศูนย์แปดค่ะเจ๊แดงว่าถ้าบ่พลาดจากที่เก้าก็คือศูนย์แปดแต่เพิ่นให้วิ่งเก้าเนาะเก้าก็น่าสิเป็นศูนย์เก้าเนาะ ศูนย์เก้ามันอยู่ฝั่งเดียวกัน แม่นความเพิ่นเด้มันบ่ใครถูกเด้ค่ะเอา
น้ำขาว
ถ้าว่ามาศูนย์แปดคิดว่ามาศูนย์หกแน่นอน
ยังน้ำ
ครับน้ำขาวใช่ไหมลูก ไปอยู่ข้างนอกนะบอกหวยท่านผู้ชมหรือยังลูก เซียนชัยยากับไหหาหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดหกหกแปดนะคะเซียนชัยยาเลขหกแปดแปดหกเนาะค่ะ เซียนยิ่งย่องค่ะ เซียนยิ่งยงถูกทุกงวดถูกตลอดไม่หลักสิบหน่วยก็ร้อยเนาะค่ะเลขวิ่งเพิ่นสามกับสี่ แปดเพิ่นจับให้จับคู่คือสามสามแปดสามเก้าแล้วก็สามศูนย์นะคะสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์นะ นะคะจับง่ายนะคะแล้วก็ข้างล่างศูนย์ ศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์แปดศูนย์เก้าเด่นที่ศูนย์เก้ากับศูนย์แปด เนี่ยมาน้ำกันออดหลอดค่ะท่านผู้ชมหลายท่านหลายคน ขอให้เลขออกตัวดังเด้ออย่าหลุยอย่าสุย นะคะ ไปต่อค่ะ หวยอาจารย์ดี หวยอาจารย์ดีค่ะ เข้าทุกงวดค่ะ ฟันให้เลยเก้าแปด นะคะ เอาเอาเอาเดี๋ยวเปิดหน้าให้ปอเปียกกันเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะแคปหน้าจอไว้สายด่วนเน้นๆเลยนะคะ ไปไปพ่อเปิดให้ไปญาติเปิดบ่ได้ ปอเปียกเลย เก้าแปดสามแปดค่ะ ข้างบนแปดกับเก้าค่ะเนาะ สิมาน้ำกันบ่ค่ะ จะมาด้วยกันไหม จัดหนักไปเลยเก้าแปดสามแปดค่ะท่านผู้ชมนะ ตัวรองก็มีค่ะแปดเจ็ดเก้าเจ็ดนะคะ ตัวกันค่ะตัวกัน หวยแม่ซี่วันนะคะเนาะเพิ่นก็ย้ำมาเจ็ดสองค่ะ ย้ำมาอีกว่าเจ็ดสองเก้าเจ็ดเจ็ดสองเก้าเจ็ดสองนี้ต้องมากันเจ็ดศูนย์ด้วยเจ็ดหกหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะคะ นะแม่ชีวันเนาะ เก้าเจ็ดสองเด่นเด่นของเพิ่นเลยค่ะเนาะ หวยปอเปียะค่ะหวยปอเปียะบอกครั้งแรก ก็บอกแม่ศูนย์หกศูนย์ห้าหนึ่งหกหนึ่งศูนย์หนึ่ง เจ๊แดงถามนะได้ศูนย์หกตัวเดียวเนาะ ก็สี่บอกรถมอเตอร์ไซค์พอหกเจ็ดแปดกับหกเจ็ดห้าเนาะค่ะชี้ท้ายรถมอเตอร์ไซค์หกเจ็ดแปดแต่จริงๆแล้วเป็นมอเตอร์ไซค์เป็นหกเจ็ดห้า นะคะ แต่ปอเปียเพิ่นบอกหกเจ็ดแปดบอกพอเพิ่นน่ะ เพิ่นอาจจะยังอ่านเลขหาบ่ได้ก็ได้เนาะค่ะเนาะแต่ปอเปียเพิ่นรู้เบิดนะค่ะหนึ่งถึงศูนย์น่ะรู้ตั้งแต่สองปีพุ่น A B C D เพิ่น กอไก่เพิ่นก็ท่องฮอด A B C D เพิ่นก็ท่องฮอดตั้งแต่อายุสองปีพุ่นแหมเก่งเป็นเด็กอัจฉริยะเลยเพิ่นรู้ตัวเลขอยู่เนาะมันเพิ่นบ่รู้แต่ว่าเพิ่นอาจจะเว้า ไปจั่งใดก็บ่ฮู้ของเพิ่นล่ะ หวยแม่สารคามค่ะ แปดห้าศูนย์ห้าเก้าห้าแปดสี่ศูนย์สี่ เก้าสี่นะ ห้าเจ็ดเลขตรงนี้บ่ใครผ่านนะห้าเจ็ด เนี่ยถ้าแนมถ้าจะเจ็ดหกเจ็ดหกห้าค่ะท่านผู้ชมเนาะ สี่ห้าสี่เจ็ดหกห้าหกเจ็ดเจ็ดสี่นะคะเนาะ นี่แม่แม่สารคามไม่เหมือนใครเลย นอกนั้นเหมือนกันหมดแทบทุกเจ้าเลยนะหวยคนพิษณุโลกศูนย์เก้าห้าหกเจ็ดเนาะค่ะจับคู่ได้เจ็ดศูนย์หกศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดนะคะ ไปย่างไว้เลย หวยปูเถ่ากับข้องอยู่ที่เก้าหนึ่งหนึ่งกับสองศูนย์กับหกศูนย์เก้าศูนย์เดือนสกาวไปออกคลิปล่าสุดเพิ่นฝันว่างเดี๋ยวเนาะแปดสองห้าหรือประมาณนี้ล่ะแปดสองห้านะถ้าจำว่าผิดเนาะมาเพิ่มเติมนะนะเลขฝันเพิ่น อ่ะค่ะ เข้าทุกงวดคือกันของปูนี่ถ้าออกหกศูนย์นี่ก็ตรงกันกับปอเปียเลยค่ะเก้าศูนย์นี่ก็น่าสนนะ หวยช่างค่ะหวยช่างอีกสูตรหนึ่งเนาะหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดสองสี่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 หก สี่เจ็ดห้าหนึ่งห้าหกห้าเจ็ดค่ะเนาะ หวยสั่งสูตรนี้บ่ได้ลงเด้ คิดว่าบ่ได้ลงคลิปนะ หวยล็อกค่ะเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดสามแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดห้าแปดเจ็ดสามศูนย์สามห้าสองหนึ่งค่ะ สองหนึ่งก็ยังมีอยู่เนาะ ค่ะเอา แคปหน้าจอได้เด้อค่ะเด้อ แคปหน้าจอ หวยล็อกที่สองค่ะหวยล็อกที่สองกับล็อกที่สามเนาะ ล็อกที่สามเพิ่นก็ถูกดู เดี๋ยววันที่หนึ่งมื้ออื่นบ่สิไปเอาเลขเลขเขาเจ้าได้มา วันที่หนึ่งเดี๋ยวส่วนพหัสไปตามค่ะ เนาะห้าแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดแปดเจ็ดหกแปดแปดสาม เลขมาเดียวกันเลยล็อกหกตัว ล็อกห้าตัว หวยเซียน หนองคายงวดก้อนเพิ่นกับเขาศูนย์เจ็ดเนาะค่ะงวดนี้ก็มาให้ที่แปดกับศูนย์ นะคะ ความเป็นไปได้ สามหกแปดเจ็ดศูนย์หนึ่งมันอาจจะมาทั้งสามตัวของงวดนี้มาแน่นอนทั้งสามตัวจีแดงว่านะ ข้างบนนะ คิดว่าแคปหน้าจอค่ะท่านผู้ชมเนาะงวดก่อนเพิ่นเข้าแล้วแต่เลขวิ่งเพิ่นเข้าตลอดค่ะเลขวิ่งเข้าตลอดแต่จับคู่ไม่คู่ก็ไม่เป็นไรเอาเลขวิ่งไปเนาะค่ะ คุณกัลยาดับศูนย์สามหนึ่งสี่สองห้าสามหกสี่เจ็ดห้าแปดหกเก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งค่ะ ดับ บนสี่ตัวเดียวดับล่างหกตัวเดียวค่ะเนาะ คุณกัลยา วัดป่าสายเขมรเพิ่นให้เจ๊แดงมาศูนย์แปดหกแปดศูนย์เก้าเจ็ดเก้า หนึ่งเก้านะคะ เนี่ยแปดเก้าสี่ห้าไม่มาด้วยกันเจ๊แดงที่จัดหนักแท้เก้าแปดนั่นนะ สองสามเจ็ดแปดเจ๊แดงก็จัดหนักแท้สามแปดนี่นะ นะ ค่ะ หวยแม่ชีวันย้ำมาค่ะย้ำมา เก้าแปดเจ็ดเก้าตัวโทรมาใหม่ก็คือเจ็ดสองค่ะ มันข้างล่างศูนย์แปดตัวเดียวเลขทูปเก้าเจ็ดนะคะ ศูนย์เจ็ดหนึ่งกับแปดศูนย์เอาตัวเดียวกันค่ะหวยแม่ชีวันนะคะติดตาม หวยช่างเนี่ยอันนี้ได้ลงคลิปอยู่ค่ะอีกสูตรหนึ่งนะสูตรเมื่อกี้ว่าได้ลงคลิปหกแปดห้าแปด บ่ได้ลงคลิปย้อนหยังมักสุดนี่บ่มักสุดนั่นเนาะค่ะเนาะ เอ้ยหกแปดห้าแปดแปดแปดเก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าห้าหกแปดแปดเก้าเนาะค่ะเนาะ เอ้ย บ่บ่มักเลยบ่ลงคลิปเลย เฮ้ยมันบ่คือแกแดงว่าหนึ่งกับสี่น่ะ บ่มักเลยน่าจะบ่มาเนาะโค้งสุดท้ายปูห้าแปดนะคะ ปูโค้งสุดท้ายปูห้าแปดเพิ่นโทรมาบอกนะ ศูนย์หนึ่งสามสี่แปดเก้านี่ต้องมาวิ่งสามกับศูนย์ค่ะสามศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งแปดศูนย์แปดศูนย์สี่ศูนย์เก้าข้างล่างก็ศูนย์ค่ะศูนย์กับแปดศูนย์แปดศูนย์สี่ศูนย์ เก้าศูนย์เอาตัวเดียวกันหมดเลยค่ะตัวเดียวกันหมดเลย ตรงตัวนี้คือหกสามศูนย์แปดสามศูนย์เก้าศูนย์สี่นะคะ ตัวนี้ก็สาม ห้าสามแปด สามตัวบน ตัวนี้เจ๊แดงลงเองหรอกมั้ง หวยไม่มีที่มา อยากได้ซื้อเอาค่ะท่านผู้ชมหวยว่ามีที่มา อยากได้ก็ลองซื้อ ค่ะ อรับแลห้าแปดศูนย์แปดห้าเจ็ดศูนย์เจ็ด ปอเปียครับ เบาๆหน่อยลงลูก ปอเปียครับเบาลูกเบา เบาเบาอันนี้จานแลบแลห้าแปดศูนย์แปดห้าเจ็ดนะคะ เจิมใบจำไว้งวดหน้าสิปูสามแปดโทรมายำ สามหกแปดเก้าหกแปดหกเก้าแปดตรงกับเคียฟ้าฝันเลยศูนย์หกแปดค่ะท่านผู้ชมจัดศูนย์หกแปดนำล่างเก้าแปดโอ้ยเอาให้ออกกับปูเก้าแปดนะศูนย์แปดศูนย์สามศูนย์สามบ่ได้ซื้อหลายเด้อค่ะ เนาะค่ะ เลขกลุ่มตัวนี้ออกสามตัวแน่นอนหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง ออกถึงสามตัวค่ะท่านผู้ชมขอให้ออกศูนย์หกแปดค่ะ ศูนย์หกแปดเลขเกียฟ้า หกแปดเนาะ เลขเกียฟ้าฝันเห็น ฝันว่ายาแดงฟ้อนเจ้าที่เพิ่นให้ฟ้อน มาพระพุ่มเจ้าที่ให้เจ๊แดงฟ้อน มาแรกนี่ละเจ๊แดงสิฟ้อนนะ อันนี้เลขหยังค่ะเลขหยัง เลขหยังนะนี่นะหกสี่แปดหกห้าเก้าแปดห้า อ๋อเลขเพิ่นให้มาใหม่ เพิ่นเลยให้ขีดขาบ่ต้องซื้อว่าซั่นเด้ อุ้ย เนาะ หมดแล้วโค้งสุดท้ายพ่อพรค่ะบัดนี้เอ้า โค้งสุดท้ายพ่อพรแล้วสุดท้ายหมู่เลยค่ะ คนละฝั่งก็เหมือนเดิมเพิ่มเติมมาก็คือตัวนี้สามแปดค่ะเจ็ดสามแปดสี่สามแปดเก้าสามแปดขอให้มันออกมาเถอะนะคะหวยเจ๊แดงว่าตัวใดมันของเจ๊แดงเบิดแท้เจ๊แดงอย่าถามเจ๊แดงเด้อค่ะว่าซื้อตัวใดเลขดังเจ๊แดงทั้งนั้นเลยค่ะที่ซื้อนะแมนหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าถามเจ๊แดงมารอบนี้ไม่รอบนี้บ่มั่นใจเนาะค่ะ บ่มั่นใจว่าสิให้ เอฟ ซี ตัวใดงวดก่อนมั่นใจให้ เอฟ ซี นี่ สามศูนย์ศูนย์เจ็ดสองเก้าหกสองเบิดทุกคนถ้าซื้อก็ถือเบิดทั้งหมดทั้งล่างงวดนี้บ่มั่นใจค่ะอย่าอย่าถามมาเพราะว่าเลขครูบาอาจารย์ให้มาตรงกันหลายแยกแยะบ่ออกถ้าสิว่าศูนย์แปดน่ะ ก็คือสามศูนย์แปด สามแปด หกแปด เจ็ดแปด เก้าแปดค่ะเนาะ อ่าสามแปดเก้าแปดอ่า เนาะค่ะหกแปดแมนเบิดค่ะ ข้างล่างก็สี่เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้ากับแมนค่ะเก้าเจ็ดกับแมนค่ะ ไว้ถือเบิดแต่จะสิได้ขึ้นหรือบ่ บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะมีเลขเส้นชัยยามาอีกดับบนแปดกับสี่แต่ว่าเพิ่นดับอาจสิบ่อยู่เพิ่นบอกว่าเพิ่นก็ซื้อคือกันเด้แปดหกกับแปดเจ็ดเพิ่นซื้อกันไว้อยู่บนล่างค่ะเอาข้าว เอาบอกหวยยายซะก่อนบอกหวยยายซะก่อนนี่
เดียวเอา
เออหวยใครนี่เก้าศูนย์หกล่างศูนย์สี่ปู่ไร้นามอ๋อหวยปู่ไร้นามค่ะ โทรมาบอกเมื่อวานนี้นะคะ บอกหวยยายก่อนถึงจะให้ไปกินข้าว เลขดับบนเส้นชัยยา เพิ่นว่าเพิ่นอาจจะดับบ่อยู่เด้อค่ะอันนี้เลขอาจารย์สมาน เลขอาจารย์สมานหมอดูคนดังเนาะค่ะเนาะ ห้าหกเพิ่นมั่นใจห้าหกหกห้าหกแปดออกมาเถอะนะ ได้คือเก่าได้หมด <laughs> หวยอาจารย์มันตรงกันหลายกันท่านผู้ชมเอารวยๆถูกหวยไปด้วยกันนะคะเจ๊แดงจะรีบลงให้ท่านผู้ชมก่อนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ